โอเค อ่ะเรามีสมมุติเรามี กล้ามเนื้อ เนาะหนึ่งมัดใช่ไหมครับ ถ้าเราตัด cross section ปุ๊บอ่ะอันนี้ก็คือกล้ามเนื้อหนึ่งมัดใช่ไหมกล้ามเนื้อมันก็จะ ยึดติดอยู่กับ กระดูกใช่ไหม สมมติเรามีกระดูกกระดูกแขนอันนี้คือกระดูกแขน สักอันหนึ่งอ่ะยึดติดนะ ฉะนั้นถ้าเราตัด cross section มา ภายในกล้ามเนื้อหนึ่งมัดมันก็จะมี muscle ใช่ไหมอันนี้เรียกว่า muscle bundle ใช่ไหม ซึ่ง muscle bundle เนี่ยนะครับเยื่อหุ้มรอบนอกสุดชื่ออะไรแล้วนะ Epimysium ใช่ไหมเป็น dense connective tissue ใช่ไหมครับแล้วก็ข้างในก็จะมี muscle fascicle ใช่ไหม fascicle นะครับซึ่งแต่ละ muscle fascicle ก็จะถูกหุ้มด้วย ก็จะถูกหุ้มด้วย เยื่อที่เรียกว่า perimysium ใช่ไหม แล้วในแต่ละ muscle fascicle มันก็จะมี เซลล์กล้ามเนื้อใช่ไหมครับเล็กๆอ่ะสมมุติเราขยายมาหนึ่งอัน muscle fascicle หนึ่งอัน เอาหนึ่ง อันนี้หนึ่ง muscle fascicle มาหนึ่งอันข้างในก็จะมีเซลล์กล้ามเนื้อ นะครับ คือ muscle fiber ใช่ไหม muscle fiber อยู่ข้างใน นะครับหนึ่งเซลล์ ซึ่ง ล้อมรอบด้วยเยื่อที่เรียกว่า endomysium นะครับ เห็นไหม อ่ะทีนี้เราก็ขยาย ดูหนึ่งเซลล์คือ หัวข้อของเรามันคือ muscle cell physiology เพราะฉะนั้นเราจะเน้นที่เซลล์กล้ามเนื้อเป็นหลัก เนาะดังนั้นถ้าเราขยายดู muscle หนึ่งเซลล์เนี่ยตัวเซลล์กล้ามเนื้อมันก็จะมีลักษณะเป็น skeletal muscle มันจะมีลักษณะเป็นเส้นใยยาวๆใช่ไหมแล้วก็มีเยื่อหุ้มเซลล์ที่เรียกว่า sarcolemma ใช่ไหม แล้วก็มีไซโตพลาซึมเรียกว่า sarcoplasm อืม แล้วก็ลักษณะสำคัญของเซลล์ เอ่อกล้ามเนื้อคือมันจะมีภายในเซลล์มันจะมี อืม เส้นใย ที่เป็น ไมโอ ไฟบริล อยู่นะครับซึ่ง myofibril เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย thick กับ thin filament ใช่ไหมก็จะมี thick thick หนาหน่อย นะ มี thick แล้วก็ มี thin filament มี thin filament เอาสี สีอะไรดี สีดำแล้วกันนะ มีตก มี thin filament ใช่ไหม แล้วก็เรียงกันซ้ำๆอย่างนี้ อ่ะ เอา thin ต้อง thick ต้องหนาหน่อย ใช่ไหม Thick กับ thin filament ก็คือ เอ่อ ส่วนของ thin filament มีองค์ประกอบหลักก็คือแอคติน ส่วน thick filament มีองค์ประกอบหลักก็คือ ไมโอซิน ใช่ไหมเป็นองค์ประกอบหลักฉะนั้นตำแหน่งที่มัน เราก็จะเห็นว่าเนี่ยตำแหน่งที่มันตรงนี้นะครับที่ตำแหน่งที่มีการซ้อนทับกันของ เอาสี ตำแหน่งตรงนี้ ที่มีการซ้อนทับกันของ thick กับ thin filament เราก็จะเห็นเป็นแถบทึบๆใช่ไหม เรียกว่าอะไรแล้วนะ แถบทึบ ของ sarcomere นะ อันนี้เพราะฉะนั้นเราหนึ่ง หนึ่งอันอันนี้หนึ่งอันอันนี้ โอ้ย หนึ่งอันอันนี้เราจะเรียกว่า หนึ่ง sarcomere ใช่ไหม แล้วหนึ่ง sarcomere มันประกอบไปด้วย อะไรเอ่ย อันนี้ก็คือ Z disc หรือว่า C line นะครับ ส่วนที่ thick กับ thin filament มันซ้อนทับกันเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นลายตามขวางใช่ไหมตรงที่เห็นเป็นลายทึบชื่ออะไรล่ะ A band ลืมแล้วเหรอ แล้วก็ส่วนที่เป็นสว่างก็คือ I band ใช่ไหม อืม อืม นะครับ นะขยายให้หน่อย แต่ทีนี้อ่ะอันนี้ก็คือโครงสร้างของ myofibril เนาะที่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของกล้ามเนื้อที่มันจะหดตัวได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะต้องมีโครงสร้างอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวอ่ะเราขยายอันนี้ก็ได้ ลองขยายมาดู thick กับ thin filament หนึ่งอัน แอคติน แอคตินมันก็จะอยู่ในรูปของ มันก็จะเป็นก้อนกลมๆ ใช่ไหม พันกันเป็นเกลียว วาดไม่ถูกนะ แล้วก็ thick filament ก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม โอเคนะมันก็จะมี myosin head มี actin binding site เนาะที่จับกับ myosin head binding site ที่ actin นะครับ แต่แค่มี thick กับ thin filament กล้ามเนื้อยังหดตัวไม่ได้ ไม่ต้องมีอะไรอีก ที่มีบทบาทสำคัญทำให้มันขยับได้ แอคตินกับไมโอซินมันจะจับกันต้องมีตัวอะไรช่วย แคลเซียม เนาะเพราะฉะนั้นแคลเซียมมาจับกันที่ จะมาจับที่ thin filament ใช่ไหมจะจับที่แอคตินปุ๊บทำให้เส้น โทโปไมโอซินหลุดออกแล้วก็ ตัว ไมโอซินก็จะจับกับแอคตินได้แล้วมันต้องอาศัยแคลเซียมและแคลเซียมมาจากไหน แคลเซียมก็มาจาก มันจะงง แคลเซียมมาจากไหนเอ่ย เอาสีอะไรอีกเต็มแล้ว แคลเซียมมาจากไหนครับ แคลเซียมมาจาก sarcoplasmic reticulum reticulum นะหรือว่า เอส อาร์ นะครับ อ่ะวาดใหม่ก็ได้ สมมุติอันนี้คือกล้ามเนื้ออ่าเยื่อหุ้มเซลล์ของกล้ามเนื้อ โอเคนะแล้วก็ตรงกลาง สมมุติอันนี้เรามี myofibril อยู่ เนาะ วาดรูปให้แบบ ดู อ่าเรามี myofibril อยู่ แล้ว ตัวเยื่อหุ้มเซลล์มันจะมีลักษณะเป็นท่อยื่นลงมา แบบนี้ ใช่ไหม เรียกว่า T-tubule ใช่ไหมเยื่อหุ้มเซลล์ของ T tubule ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวของ sarcoplasmic reticulum มันจะเป็นถุง ขนาบอยู่ วาดให้สวยหน่อย เนาะขนาบอยู่สองข้างของ T tubule ส่วนนี้ T tubule อีกอันหนึ่ง นะครับ มันก็จะ ขนาบอยู่แบบนี้ ข้างในก็จะมี แคลเซียม แคลเซียมอยู่ โอ้ย มีแคลเซียม เต็มหมดเลย โอเคนะอันนี้ก็ครบแล้ว anatomy ของเซลล์กล้ามเนื้อที่เราต้องรู้ก็คือจะต้องมีหลักๆต้องมี myofibril แล้วก็ต้องมี sarcotubular system เนาะ เขียนให้อันนี้ที่เราต้องต้องต้องจำนะ ก็คือมีโครงสร้างของ myofibril นะครับดูว่ามันเรียงตัวกันยังไงอธิบายให้ได้สอง sarcotubular system นะครับก็มี T-tubule กับ sarcoplasmic reticulum นะ ทีนี้กล้ามเนื้อจะหดตัวได้ยังไงก็ต้องอาศัย เซลล์ประสาทใช่ไหมครับ motor neuron motor neuron เนาะมันมาเลี้ยงกล้ามเนื้อนะครับตรงตำแหน่งที่ motor neuron มันไป synapse กับกล้ามเนื้อเราเรียกว่าอะไรแล้วนะ คำศัพท์เยอะเนาะ นี่ภาษาทวนให้แล้วนะ เรียกว่าอะไรนะ neuromuscular junction ผมเข้าใจอยู่ว่ามัน มันคำศัพท์เยอะ เรียกว่า neuro muscular junction นะครับแล้วก็ตรงเยื่อหุ้มเซลล์ที่มันนูนขึ้นเพื่อรองรับ เซลล์ประสาทเนี่ย เราจะเรียกว่า motor end plate โอเคนะ เซลล์ประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อหลั่งสารสื่อประสาทชื่ออะไรแล้วนะ สารสื่อประสาทที่ไปสั่งการให้กล้ามเนื้อหดตัวหดตัวชื่ออะไร ชื่ออะซิทิลโคลีน สารสื่อประสาทชื่ออะซิทิลโคลีน นะครับตัวย่อ เอ ซี เอช จับกับ receptor ชื่อ nicotinic receptor นะมันก็จะหลั่งมาปุ๊บมาจับปุ๊บ พอจับปุ๊บก็เกิดกระแสประสาทเกิดขึ้นนะครับ นะเกิด action potential นะ ที่กล้ามเนื้อเราจะเรียกว่า muscle action potential action potential มันก็จะเดินทางมาเรื่อยๆตืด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 จนกระทั่งมาถึง T-tubule มันก็จะลงมาตามท่อนะครับ ตรง T-tubule เนี่ยมันก็จะมี receptor สองอันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมอันที่หนึ่งอยู่ที่ T-tubule อันที่สองอยู่ที่ sarcoplasmic reticulum นะครับ อันที่อยู่ที่ T-tubule เนี่ยก็คือ dihydropyridine receptor ส่วนอันที่อยู่ที่ sarcoplasmic reticulum ก็คือ ryanodine receptor นะครับพอ action potential มันเดินทางมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนาะพอมันจับกับ dihydropyridine receptor ก็จะทำให้ ryanodine receptor เปิดออก แคลเซียมก็ออกมาข้างนอกได้ ใช่ไหมแคลเซียมก็จะไปจับกับแอคตินกับไมโอซิน ทำให้เกิดการหดตัว เกิดขึ้น โอเคนะ อันนี้ผมบันทึกไว้แล้วเนาะ ไม่ต้องอ่านก็ได้ทำความเข้าใจ เดี๋ยวผมลงให้ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้กดในทีมเพราะว่า มันช้ามันพอมันเข้าค้างอ่ะ พอเวลาอ่านไปด้วยแล้วก็เวลาผม เขียนผมชอบเขียนแล้วพอเวลาเขียนแล้วมันไม่ค่อย smooth เวลาอัดกับทีมรู้สึกจะชอบมีปัญหา โอเคอันนี้ก็จบแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นสอบอะไรก็เวลาสอบผมก็จะออกตามเนี้ยที่ที่สรุป key หลักมันจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไปเข้าใจกระบวนการของมันเนาะ เดี๋ยวจะ จริงๆผมมีหนังสืออยู่แต่ว่ามันมีอยู่เล่มเดียว เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะจะถ่ายสแกนให้ เฉพาะบทของผมนะ ว่าเนื้อหามันเยอะหน่อยส่วนเรื่อง บทแรกเรื่องอ่าน ระบบ ประสาทเลยเรื่องเซลล์ประสาทนะผมผมเขียนเสร็จแล้ว ที่เป็นเนื้อหานะ เพิ่งเสร็จเดี๋ยวผมอัปโหลดให้ เพื่อเอาไปอ่าน คิดว่าถ้าสอบเนี่ยคือเลื่อนเป็นหลังปีใหม่ แต่ขอเป็นวันจันทร์เย็นเหมือนเดิม เพราะว่าเพราะว่ายี่สิบสามผมยังสอนไม่เสร็จไง แล้วก็หรือว่าจะเอาผมสอนเสร็จตอนเช้าแล้วก็สอบตอนบ่าย ตอนเย็นผมลืมดูว่าผมสอนวันที่ยี่สิบสามอีกสองคาบ ใช่ไหม แล้วก็แล้วก็จะสอบสัปดาห์ถัดไปก็ปิดยาว ก็เลยขอสอบวันที่รู้สึกจะเป็น วันที่หกไหม จำไม่ได้ สักสักสักวันหนึ่งวันจันทร์ แต่ก็เป็นวันจันทร์หกโมงห้าโมงเย็นเหมือนเดิมนะ อะไรนะครับ ถ้าเป็นอ่าห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม นะ เพราะวันเสาร์อาทิตย์เกรงใจพี่โมนี ต้องมาคุมสอบ โอเค อ่ะครับ เดี๋ยวอันนี้ปล่อยเดี๋ยวผมลงวิดีโอให้นะครับที่เหลือของระบบกล้ามเนื้อแต่ว่าอยากให้อ่ะฟังนิดนึงเนาะ จุดประเด็นหลักเลยที่สำคัญที่อยากรู้ของกล้ามเนื้อคือเรามีกล้ามเนื้อ skeletal อันนี้ข้อสอบนะ muscle มี cardiac cardiac muscle แล้วก็มี smooth muscle นะครับ ข้อแรกข้อแรก การเรียงตัวของ myofibril ในกล้ามเนื้อสามชนิดเนี่ย เหมือนหรือแตกต่างกัน เขียนให้ให้ไปดูจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดที่ลึกๆอ่ะไม่ต้องไม่ต้องไปดูแค่ดูว่า skeletal muscle cardiac muscle smooth muscle เนี่ยมันมี actin myosin เรียงกันเป็นแบบแผนอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่เหมือนนะครับ อันที่สอง กล้ามเนื้อสามชนิดมี sarcotubular system เหมือนกันไหม ก็คือมันมี T-tubule มันมี sarcoplasmic reticulum เหมือนกันหรือเปล่ากล้ามเนื้อหัวใจกับกล้ามเนื้อเรียบคิดว่าเหมือนไหม ไม่เหมือนไม่งั้นไม่ถามเนาะ ไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย กระบวนการ excitation contraction coupling จำได้ไหม คืออะไร ชอบเปลี่ยนสีจริง excitation contraction coupling มันคืออะไร เหมือนกันไหมระหว่างกล้ามเนื้อทั้งสามชนิดนี้ excitation contraction coupling คืออะไรเอ่ย มันเป็นชื่อเรียกกระบวนการนะครับ excitation ก็คือตั้งแต่ motor neuron นะ motor neuron นะครับ หลั่งสารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีน จับกับ nicotinic receptor เกิด เกิดเป็น end plate potential แล้วก็เกิด muscle action potential เนาะแล้วก็ muscle action potential เดินทางมาที่ T-tubule ไปที่ sarcoplasmic reticulum มีการหลั่ง มีการหลั่งแคลเซียมเนาะแคลเซียมหลั่งออกสู่ไซโตพลาซึมมากขึ้น จับกับแอคติน แล้วก็ไมโอซิน แล้วก็สักหดตัว กล้ามเนื้อหดตัว กล้ามเนื้อหดตัวเนี่ยเราจะเรียกว่า muscle twitch นะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เซลล์ประสาทถูกกระตุ้นมาจนถึงเกิดกล้ามเนื้อหดตัวเนี่ยเราจะเรียกว่า excitation contraction coupling นะครับเรายังไม่เรียนใช่ไหมแต่ว่าพอเดาได้ไหมว่าตรงตรงไหนที่มันต่างกันในกล้ามเนื้ออันนี้ที่ผมพูดถึงนี้อันนี้คือกล้ามเนื้อ skeletal muscle ใช่ไหมกล้ามเนื้อที่เราเรียนนี้แต่ในหัวใจล่ะตรงขั้นตอนไหนที่มันไม่เหมือนกันคำตอบนะเดี๋ยวจริงๆมันอยู่ในสไลด์หน้าของเซลล์กล้ามเนื้อมันจะอยู่ตรงผมมีตารางให้แล้วนะครับก็อันนี้ให้เปรียบเทียบเนาะความแตกต่างของกล้ามเนื้อนะครับก็คือให้ดูตรงนี้ที่เน้นก็คือตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็หลักๆคือสามข้อนี้เนาะอ่าอันนี้คือ sarcomere เนาะของ skeletal muscle กับ cardiac muscle เหมือนกันแต่ของ smooth muscle มันจะต่างจากเพื่อนไปหน่อยเห็นนะของ sarcotubular system นะครับของ skeletal muscle จะมีที่เรียกว่า triad ใช่ไหมคือส่วนที่ sarcoplasmic reticulum กับ T-tubule มันมาแนบกันมีสามท่อหนึ่ง สองแล้วก็สามเราก็เรียกว่า triad แต่ของ กล้ามเนื้อหัวใจ sarco sarcoplasmic reticulum มันเจริญไม่ดีไหมมันรีบๆฟอฟอแสดงว่าแคลมันเก็บแคลเซียมไม่ไม่ดี เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจมันเก็บแคลเซียมไม่ดีแล้ว มันก็ไม่ค่อยพบ triad เนาะมันจะพบเป็น dyad ก็คืออาจจะพบ sarcotubular system แนบอยู่แต่ว่าไม่ได้เด่นชัดเท่าเซลล์กล้ามเนื้อโครงร่าง โอเค ส่วน smooth muscle นี้ไม่มีเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีโครงสร้างที่คล้ายๆกันก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ของ smooth muscle มันจะบุ๋มลงนะครับแล้วก็มี sarcoplasmic reticulum มาหุ้มรอบๆนะ ไอรูที่บุ๋มๆเนี่ยเราเรียกว่า caveolae caveolae L A E นะครับมันเปรียบเสมือนกับ T-tubule นะคล้ายๆกับ T-tubule แต่มันแค่บุ๋มลงไปมันไม่ได้เป็นท่อ นะเพราะฉะนั้น sarcoplasmic reticulum ก็จะเก็บแคลเซียมอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คือตัว cardiac muscle กับ smooth muscle เนี่ย เซลล์มันไม่ค่อยเก็บแคลเซียม มันไม่มีถุง sarcoplasmic reticulum ให้เก็บแคลเซียมนะครับเพราะฉะนั้นแคลเซียมหลักๆจะมาจากนอกเซลล์เนาะแคลเซียมอยู่ข้างนอกแล้วก็เข้ามาข้างใน แคลเซียมจากข้างนอกเซลล์เข้ามาข้างใน ในขณะที่กล้ามเนื้อนี่ใช้แต่แคลเซียมที่อยู่ในเซลล์เท่านั้นเพราะว่า sarcoplasmic reticulum มันใหญ่มันก็เลยใช้แต่แคลเซียมที่อยู่ในเซลล์ โอเค ส่วนกระบวนการ excitation contraction coupling นะครับ อยู่ในรูปนี้เปรียบเทียบ skeletal muscle cardiac muscle แล้วก็ smooth muscle เห็นไหม แล้วก็ในรูปนี้เทียบให้เสร็จสรรพเลยครบเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอัดวิดีโอให้อีกทีผมอัดแล้วแล้วไม่มีเสียง แต่ว่าอันนี้ อันนี้โชว์ให้ดูก่อนจุดที่เน้นนะครับที่อื่นไม่ต้องไปดูนะมันเยอะเกิน เน้นเฉพาะตรง ตรงนี้แหละนะครับ โอเค นี่ขนาดตัดจากปีที่แล้วเนาะยังยังไม่ทันเลย เดี๋ยวก็ปีที่ปีหน้าก็ตัดอีก อ่าเดี๋ยวเรามาบทของวันนี้ดีกว่า วันนี้จะขึ้นเรื่อง อ่าระบบ ระบบประสาท เดี๋ยวผมขอโหลดแป๊บหนึ่ง อืมทำไมโหลดช้าจัง อ่าเดี๋ยวให้ดูวิดีโอก็ได้ เดี๋ยวให้ดูวิดีโอก่อน เดี๋ยวให้ดูวิดีโออันนี้แป๊บหนึ่ง
Hey, I'm Sophie, and I'm one of the A I voices from Revoicer. My voice sounds so
The brain is an amazing and complex organ.
โอ้มันไม่ค่อย
And while many people are fascinated by the brain, they can't really tell you that much about the properties about how the brain works because we don't teach neuroscience in schools.
อ้าวภาษาอะไร
And one of the reasons why is that the equipment is so complex and so expensive that it's really only done at major universities and large institutions. Uh, so in order to be able to access the brain, you really need to, you know, dedicate your life and spend six and a half years as a graduate student just to become a neuroscientist to get access to these tools. And that's a shame because one out of five of us, that's twenty percent of the entire world, will have a neurological disorder. And there are zero cures for these diseases. And so it seems that what we should be doing is sort of reaching back earlier in the education process and sort of teaching students about neuroscience, and so that in the future they may be thinking about possibly becoming a brain scientist. And so when I was a graduate student, my lab mate Tim Marzullo and myself decided that, you know, what if we took this complex equipment that we have for studying the brain and made it simple enough and affordable enough that anyone, uh, you know, an amateur or a high school student, uh, could learn and actually participate in the discovery of neuroscience. And so we did just that. A few years ago, we started a company called Backyard Brains. We make D I Y neuroscience equipment, and, uh, I brought some here tonight, and I want to, uh, do some demonstration. You guys wanna see some? All right. All right, so I need a volunteer. Uh, so right before, what is, what is your name?
All right, Sam, uh, I'm gonna record from your brain. Have you, have you had this before? Okay, all right, I need you to stick out your arm for science. Roll up your sleeve a bit, all right. And so what I'm gonna do, I'm putting electrodes on your arm, and you're probably wondering, I just said I'm gonna record from your brain. What am I doing with your arm? Uh, well, we you have about eighty billion neurons inside your brain right now. They're sending electrical messages back and forth and chemical messages. Uh, but some of your neurons right here in your motor cortex are gonna send messages down when you move your arm like this. They go down across your corpus callosum, down onto your spinal cord, to your lower motor neuron, out to your muscles here, and that is electrical discharge is gonna be picked up by these, uh, electrodes right here, and we're gonna be able to listen to exactly what your brain is gonna be doing. So I'm gonna turn this on for a second. Have you ever heard what your brain sounds like? All right, let's turn it on. So go